จากเหตุการณ์บุกทำร้ายคู่กรณีและการก่อความไม่สงบในโรงพยาบาลตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญชัยสุขสุวรรณนายกสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญในวิธีการป้องกันตัวและเอาตัวรอดของบุคลากรทางการแพทย์จึงได้จัดโครงการอบรมศิลปะป้องกันตัวสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ คุมการฝึกสอนโดยโค้ชและนักกีฬาทีมชาติมากประสบการณ์ เริ่มจากการปัดป้อง การตั้งรับศัตรู การสวนกลับ รวมไปถึงจิตวิทยาในการควบคุมสถานการณ์เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้น
สวัสดีนะคะ แพทย์หญิงสนีใบไม้นะคะ อาจารย์ประจำภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมยูจิตสุแห่งประเทศไทยอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้กรุณานำทีมวิทยากรที่มีความสามารถมากมายนะคะ มาฝึกปฏิบัติอบรมบุคลากรภายในภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะคะ เจ้าหน้าที่ทุกระดับรวมทั้งแพทย์ใช้ทุนนะคะ ความรู้ที่ได้จากการเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสครั้งหน้าเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากทางสมาคมมาช่วยในการสอนหรือว่าการฝึกปฏิบัติเรื่องของศิลปะป้องกันตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะหมอวชิราพรค่ะ เป็นวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ ก็วันนี้ทางทีมงานสมาคมยูยิสุได้มอบโอกาสอันดีเนาะมาสอนนักเรียนแล้วก็อาจารย์ที่นี่นะคะ สนุกมากค่ะเปิดเปิดโลกเนาะคิดว่าไปปรับใช้ได้แน่นอนค่ะ นักเรียนวันนี้ happy ทุกคนค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อณัฐพล ตรีทิพย์สถิตนะครับเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินประจำโรงพยาบาลอุดรธานีครับวันนี้ก็ได้ทีมงานจากทีมชาติไทยยูยิสุนะครับเข้ามาสอนเรื่องของศิลปะการป้องกันตัวนะครับบางทีเราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวครับแต่ในชีวิตประจำวันเราเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมว่าศิลปะการป้องกันตัวยูยิสุ ทำไม่ได้ยากมากครับแล้วก็ได้เห็นผลชัดเจนต้องขอขอบคุณทางสมาคมที่ช่วยมาให้ความรู้ที่โรงพยาบาลอุดรด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จะนำทักษะนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ขอบคุณผู้จัดงานขอบคุณทั้งพี่ๆสมาคมยูยิตสูด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วพอเราได้มาเรียนรู้เราก็จะรู้วิธีแบบเอ่อหลีกเลี่ยงภยันอันตรายนั้นๆน่ะค่ะก็ได้หลายเทคนิคเลยค่ะก็ หวังว่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าก็ไม่อยากเจอเหมือนกันค่ะ
ก็ก็หวังว่าอันนี้ก็จะไม่ได้เอาไปใช้ค่ะ คือให้เป็นความรู้ไว้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ